รถถังเบา M10 Booker ปี 2025 คือยานเกราะยุคใหม่ที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพสหรัฐในยุคสงครามสมัยใหม่ โดยถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความคล่องตัว ความเร็วและพลังการยิงที่เหมาะสมในการรบแบบเบา ตัวรถถูกพัฒนาโดย General Dynamics Land System และเป็นผลสืบเนื่องมาจากโครงการ Mobile Protected Firepower หรือ MPF ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา รูปลักษณ์ภายนอกของ M10 Booker ดูทันสมัยและแข็งแกร่งด้วยน้ำหนักประมาณ 38 ตัน ซึ่งถือว่าเบากว่ารถถังหลักทั่วไปมาก ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วทั้งในเมืองและพื้นที่ป่าภูเขา ตัวรถใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ให้กำลังสูงถึง 800 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ราว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และมีความสามารถในการเคลื่อนที่ผ่านอุปสรรคธรรมชาติได้ดี จุดเด่นที่สุดของ M10 Booker คือปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้หลากหลายประเภท รวมถึงระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและกล้องเล็งความละเอียดสูง ที่ทำให้การเล็งเป้าหมายแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ทัศนวิสัยต่ำ ตัวรถยังติดตั้งระบบเกราะแบบ modular ที่สามารถปรับเปลี่ยนหรือเสริมได้ตามภารกิจ ทำให้มีความยืดหยุ่นสูง ภายในรถสามารถบรรทุกลูกเรือได้ 4 นาย คือผู้บังคับการคนยิงปืนพลขับและผู้ช่วยคนยิงทำให้การทำงานร่วมกันภายในรถมีประสิทธิภาพสูง และระบบภายในก็ทันสมัยด้วยจอแสดงผลดิจิทัล ระบบสื่อสารล้ำสมัย และมีการออกแบบให้ผู้ใช้งานสามารถรับรู้สถานการณ์รอบข้างได้อย่างดี แม้ว่า M10 Booker จะไม่ได้มีเกราะหนาเท่ารถถังหลักอย่าง M1 Abrams แต่ด้วยความเร็วความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ทันสมัยทำให้มันเหมาะสำหรับภารกิจแบบเคลื่อนที่เร็ว สนับสนุนทหารราบและการรบในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก นอกจากนี้ยังสามารถขนส่งทางอากาศได้ง่ายกว่า ทำให้เหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการแทรกแซงอย่างรวดเร็ว สำหรับใครที่ชื่นชอบยานเกราะแนวล้ำอนาคต M10 Booker คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากด้วยดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ถือว่าเป็นหนึ่งในยานรบที่ควรจับตามองในปี 2025 นี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Car Review ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวยานยนต์พิเศษคันต่อไป สวัสดีครับ